วันเกิดพาฉันไปกิน SUSHIRO หน่อยนะ ฉันอยากกินจานดำแล้วก็อยากกินโอโทโร่ด้วย
อ่ะแฟนขอมาก็จัดให้วันนี้ให้หยิบจานดำได้ไม่และเดี๋ยวมาดูกันว่าค่าเสียหายวันนี้เท่าไหร่
อัน เธอบอกว่าไม่อั้นวันเกิดเราสั่งอะไรก็ได้ นี่กินไม่ได้ไปเลยเริ่มต้นสี่จาน
หูสั่งอะไรมาเยอะแยะรู้เหรอว่านี้มันอร่อย
อร่อยสิแต่ยังไม่หมดนะ เราสั่งมาไม่อั้นเลย เราสั่งเรื่อยๆ โอ้โหแป๊บเดียวมาเต็มโต๊ะเลย
อันนี้ของเพื่อนข้างๆใช่ไหม
เปล่าจานแดงอะของเพื่อนแต่จานเนี้ยของเรา
เธอกินก่อนไหมเธออย่าเพิ่งสั่งเพิ่ม
ใครมันจะไปอดใจไหวเธอดูหอยสิโอ้โหซุปหอยอ๋อแบ่งเพื่อนก็ได้คนละคำอะปลาเข้าปาก อร่อยสุดๆไปเลย
เฮ้ยลองกินแล้วก็อร่อยจริง
คุ้มหรือยังล่ะชามละร้อยยี่สิบนี่นี่เราให้เธอกินนะ
หมับเขาให้จานนี้มันละลายในปาก
โอ้ยอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน โอ้โหปลาไหลมาเป็นตัวแบบนี้
สองจานนี้มันต่างกันยังไงอะ
เห็นไหมว่ามันจานดำกับจานทองเราก็ไม่แน่ใจเราอยากลองเราก็เลยหยิบมา
แล้วอร่อยไหม
อร่อยมาก
สั่งอะไรมาอีกเนี่ย
เราไม่ได้สั่งเยอะนะ อันนี้มันอร่อยเราเลยอยากให้เพื่อนๆได้ลองคนละจานอ่ะแจกจ่ายกันไปเราไม่ได้กินคนเดียวเธอก็กินเหมือนกัน อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมากจานเมื่อกี้ส่วนอันนี้เป็นไข่ปลาแฮริ่งอะไรสักแฟนบอกอร่อยมากแต่เพื่อนทำหน้าอึ๋ยเราก็ไม่รู้นะว่าอร่อยไหม
อย่าง เอ๋ย อ่ะ
มีของทอดก็ต้องสั่งน้ำจิ้มเพิ่งรู้เขามีน้ำจิ้มเยอะขนาดเอาเจ้าก้อนจิ้มกับมายองเนสกินเข้าไปเฮ้ยข้างในมันเป็นปลาหมึกอร่อยมากไม่หมดมาจัดเต็มจัดเต็มจริงๆนางบอกว่าวันนี้นางจิ้มจิ้มจิ้มแล้วดูที่นางภาพมาอีกทีวันนี้เพื่อนอยากลองกินนัตโตะอ่ะเข้าปากไปหนึ่งเข้าปากไปสอง
นี้ อย่าง ตัดกิน ไม่ต้องบรรยายเนาะไปกิน
กินของหวานกัน
เราเรียกอันนี้ว่าไอติมแคมบูเล่อันนี้อร่อยจริงมากี่ทีก็ต้องสั่ง ส่วนอย่างอื่นก็อร่อยอาวันเกิดเราแต่เราให้เค้กเธอนะเป็นรางวัลที่เธอพาเรามาเลี้ยง
ฮะเราเลี้ยงเหรอ
ใช่ โอ้ยวันนี้ขอบคุณนะเราอิ่มมากๆเลยเธอดูพุงของเราสิ ยังไม่จบนางขอต่อกาแฟจ้ะแล้วดูค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้
วันนี้กินจนตอนมานับจานโต๊ะข้างๆเขาหันมามอง
นับไปนับมาทวนอีกรอบ
อะไรนะยอดเท่าไหร่นะคะ
ลูกค้า สี่พันห้าร้อยสามสิบสอง บาท
เออฟังไม่ผิด สี่พันห้าร้อยสามสิบสอง บาท เฮ้ยแต่ก็คุ้มนะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นหมื่น